ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนๆชาว YouTube นี่พาทุกท่านลงไว้ครับ มายามตุ้มปลาไหล อากาศหนาวเย็นครับพี่น้อง มื้อนี้ ประมาณ สิบสาม องศาครับ ปลาไหลสิเข้าบ่ดอกครับ ปลาไหลย่านปลาไหลบ่กินเหยื่ออยู่ครับ นี่ครับ เจ็ดโมงครึ่งครับ นี่บรรยากาศ เจ็ดโมงครึ่งครับ ยังบ่ทันเห็นตะวันอยู่ครับ เห็นริบหรี่อยู่พุ่นครับ ไปพี่น้อง ไปยามกันเบิ่งไม้ผมก็ใส่ไปทั้งพี่แล้วครับพี่น้อง ใส่รอไปนี่ เอามาลองใส่กัน มาลองเบิ่งพี่น้อง ลองยามเบิ่ง เป็นการศึกษาไปพร้อมๆกันพี่น้อง เบิ่งหลังแรกพี่น้อง โอ้ย มีแต่มีโตดอกพี่น้องเลย หนาว หนาวแห้ง ปลาไหลสิบ่กินเหยื่อครับตอนนี้ อากาศมันหนาว น่ะ บ่มีพี่น้อง อากาศเย็น เย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย ยามต่อพี่น้อง โอ้ หนาวแห้งพี่น้อง อากาศเย็นครับ เย็นแห้งขนาด มันหันมาหลังหนึ่งฟ้าวครับพี่น้อง โอ้ ปลาไหลบ่กินเหยื่อวะ โอ้ จักโตนี่ สองหรือสาม สามโตพี่น้อง รุ่นเดียวกันหมดเลย ตัวหนึ่งใหญ่กว่าบักคูนอยู่สองโต ซ้ำบักคูนพี่น้อง เออ ปลาไหลรุ่นเดียวครับพี่น้อง อีกสามโตครับ รุ่นเดียวกันหมดเลย น้ำมันตื้นพี่น้อง เพราะว่ามันใส่น้ำเลิกแล้วมันบ่ถือครับ ต่อพี่น้อง ยามมาสองหลังเนี่ยมาสามโต หลังหนึ่งฟ้าวพี่น้อง หลังหนึ่งถือสามโต เออ อากาศหนาวแห้งพี่น้อง ปลาไหลบ่กินเหยื่อครับ โอ้ สองโตพี่น้อง รุ่นเดียวกันหมดเลย สองหรือสามนี่ สามโตคือเก่าพี่น้อง <laughs> รุ่นเดียวกันหมดเลย ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง สามโต กันก็บ่เข้าก็บ่เข้าเลยพี่น้องแต่ว่าคันเข้าก็เข้าสองเข้าสามเลย สามตัวพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลาไหลตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ต่อพี่น้อง หลังที่สี่ครับ โอ้ หนาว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  มาสามหลังแดงมาหกตัวพี่น้อง โอ้ ทอเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวซ้ำกันเบิดเลย โอ้ สองตัวพี่น้องตัวหนึ่งน้อยๆตัวหนึ่งซ้ำหมาคูน นี่ครับ หลังนี้สองตัวครับ ไปต่อพี่น้อง มาเบิ่ง พื้นที่ฟังก์ชันมึงพี่น้องมันจะเป็นยังไง อันนี้ใส่ นี่ครับ ใส่ล้อไปนี่ครับ ใส่ล้อฟังแบบนี้คุณครับ มีโตบ่ เอ้ยบ่มีพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว เบื้องหลังที่หกพี่น้อง โอ้ย หนาวพี่น้อง อันนี้ตุ้มสูงพี่น้องลองใส่น้ำเลิกเบิ่ง โอ้ย ปลาคอหน่อยตัวหนึงกับปลาไหลหน่อยตัวหนึงพี่น้อง ตีขอปลาคอหน่อยไงโอ้ คอหน่อยตัวหนึงปลาไหลหน่อยตัวหนึงพี่น้อง ต่อพี่น้องหลังที่เจ็ด โอ้ยหนาว หนาวจนสะบั้นเลยพี่น้องเลย ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง เสียงหยังกวัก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 หอยบ่ ถือปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง ต่อพี่น้อง หลังที่เจ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ได้ยามมา หกหลังได้ปลาไหล แปดโตบ่พี่น้องแปดโตเก้าโตนี่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ โอ้ยเฝ้าพี่น้อง ปลาไหลบ่อยู่น้ำเลยพี่น้อง ขนาดเลาะโพ่นได้นี่พี่น้อง พอโพ่นก็ยังเฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย ต่อพี่น้อง หลังที่เก้าแล้วละเมื่อหันนับผิดครับ เฮ้ยเพราะมันเหลือสองหลังพอดี โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง <laughs> โอ้ย ส่ำหมากคูนตัวหนึ่งพี่น้องสองตัวครับ ตัวน้อย ตัวหนึ่งตัวส่ำหมากคูนตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง อีกสองตัวครับ ส่ำหมากคูนตัวหนึ่งตัวน้อยๆตัวหนึ่ง เอาพี่น้องสุดท้ายเหรอ อันนี้สุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนาว อากาศเย็นพี่น้อง โอ้ยมีแต่แมงตับเต่าพี่น้องเอ้ย ปลาไหลบ่เข้าครับ ครับพี่น้อง สิบหลัง ได้ปลาไหลมาสิบสองตัว ตัวบ่ใหญ่พี่น้องโอ้ย ใหญ่สุดก็ส่ำหมากคูนพี่น้องใหญ่กว่าหมากคูนหน่อยหนึ่งสองตัวคือ สิบสองตัวพี่น้อง เอาครับก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับพี่น้อง อากาศมันเย็นครับพี่น้อง ใส่เลิกบ่ได้ ปลาไหลบ่เข้า ครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ผู้เข้ามารับชมทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเลยเลยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ